โอเคครับผมวันนี้เราจะมาหาของอัปเกรดเรือนะฮะบวกกับฟาร์มหาเงินอีกเล็กน้อยนะฮะ อย่างแรกที่เราจะทำคือระเบิดก้อนหินตรงนี้ครับ เนื่องจากมันเกะกะขวางลูกตามานานแล้วล่ะขออนุญาตนะ เปิดไฟได้ไหมหรือเปิดตอนกลางคืนเอา เก็บไว้ตอนกลางคืนดีกว่าครับ เปิดตอนนี้มันก็ จะเสียของเปล่าๆเพราะฉะนั้นขอระเบิดเลยละกันใจระเบิด ประคูมสวยครับ ตรงนู้นมีของให้ฟาร์มด้วยแหละ เดี๋ยวขอเตรียมตรงนี้ก่อนเผื่อเจอสัตว์ประหลาด มันจะเจอไหม ฮัลโหล ปลายักษ์เจ้าอยู่แถวนี้ใช่ไหม ใช่ครับระเบิดแล้ว สวยทางลัดของเราฮะ โอเคขออนุญาตถอยเรือ เฮ้ยมุมกล้องติดเฮ้ย มุมกล้อง ใส่เกียร์ถอยนะฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้สมบัติอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ ปี๊บปี๊บปี๊บ โอเคอะไรวะเนี่ย รูปทรงแปลกๆอันนี้คืออะไรกัน ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคืออะไร ที่รู้ มันคือ เหล็กกล้าไร้สนิมครับโอ้โหของดีแล้วเนี่ยเอ้าชิ้นเดียวเหรอ โอ้โห ต้องเดินทางไปด้านหน้าต่อไปครับ ไม่สามารถถอยหลังได้แล้วล่ะ ปลาออกมาใช่ไหม ออกมาใช่ไหม หรือไม่ออกวะออกมาใช่ไหม โอเคขออนุญาตกอบกู้นะครับ กอบกู้กอบกู้ อู้ อะไรวะเนี่ย เหรียญเอ้าหมดแล้วเหรอ ทำไมของมันน้อยจังวะเนี่ย อ๋อน้ำตก โอ้เฮ้ยมุมมองมันทำไมมันชอบติด เฉยลิ้น ให้มุมมองมันชอบติดวะผมไม่เข้าใจอ่ะ ปลาประหลาดตัวใหญ่นั่นก็เหมือนจะ ไม่ไล่กัดเราแล้วปะหรือมันยังจะกัดเรา แต่เรายังไม่ โดนใจอ่ะถ้าโดนใจมันปุ๊บมันก็จะออกมากัดเรา อะไรวะเนี่ย เราก็เก็บกู้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ว่าแต่อีกอันผมจะไปไว้ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เหมือนเรือจะเต็มปะ โอ้ my god เรือเต็มเรือเต็มเหรอเรือเต็มจริงด้วยครับ เอาไว้อย่างนี้แล้วก็อย่างเฮ้ยได้อยู่ครับ โอเค โอ้โห5 โมงเย็นแล้วฮะเร็วจัดเลยอ่ะกอบกู้ได้ กอบกู้อะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะโอเคครับหลอนเอง อ๋อตรงนู้นมันก็มีอีกนะฮะ โอเค กลับไปก่อนหุยปลาอะไรอ่ะ หุยปลาอะไรกันนะ ปลาไหล ปลาไหลปลาไหลเอ้าเฮ้ยเฮ้ยผมเอ้า สงสัยต้องทิ้งเหล็กแล้วนะ โอ้โห เก็บไว้ยังไงวะเนี่ย คิดหนักเลย มันน่าจะคิดเบาแล้วคิดหนักแล้วตอนเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะโอ้โหทำไมมันซิกแซกแบบนี้วะเนี่ย โอ้โหทำไมวันนี้ ลงมาอย่างนี้โอเคครับได้ครับ เอ๊ะ ทำไมผมได้ยินเสียงแปลกๆล่ะ เอ๊ะเหมือนเราไม่ควรอยู่ตรง โอเคครับถูกต้องแล้ว ไปเลยจ้าอุ้ยแต่ปลากายพันธุ์ยังอยู่ครับเราตกจนกว่าเราจะได้ปลากายพันธุ์นะครับเชื่อเอ้ยเมื่อกี้ลิ้น สวยเอาปลาตัวนี้เอาไว้ตรงนี้ครับ เราก็เอาปลากายพันธุ์ไป แล้วก็เปิดไฟฉายด้วย แล้วก็เรือ ลุย เสียงกระซิบฉันพร้อมแล้วล่ะเดี๋ยวมาเจอกับแกมาเลย เออ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันหลอนขั้นสุดเหรอ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นแต่ตรงนั้นมีปลาเอเลี่ยนครับ เอเลี่ยนอะไรวะปลาประหลาด นี่จะปลาเอเลี่ยนอย่างเดียวเลยอะแต่เราหลอนขั้นสุดขนาดนี้ ผมว่าเราต้องเจอดีสักครั้งใช่ปะ ไม่น่าเจอนะฮะตรงหน้านั้นก็เป็น save เราแล้วล่ะอุ้ย เรือจะระเบิดปะ ถ้าตาแดงขนาดนี้ เอ๊ะได้ยินเสียงแปลกๆนะขออนุญาตกด F กด F รัวกด F รัวกด F รัว save แล้วเว้ย วู้ เมื่อกี้เกือบโดนเงียบแล้วฮะ ตัวอะไรไม่รู้อะ เอาเครื่องรถอะไรวะเครื่องยนต์พังเฉย เครื่องยนต์ได้ยังไงอะ โอเคครับขออนุญาตขายปลาตรงนี้นะ ตั้ง100แน่ โอเคแล้วก็อันนี้ใส่ในนี้ครับ แล้วก็แผ่นเหล็กด้วย ผ้า3ไม้4ผ้า3ไม้4นะครับ ผ้า3ผ้าขาดอีก1ไม้ขาดอีก3ครับเอ้าผ้าครบแล้วครับมีด้านล่างนี่อีก งั้นก็ขาดไม้3อันครับ นอนก่อนแล้วกัน วันนี้ผมว่าผมค่อนข้างจะหลอนนะ เมื่อกี้เกือบโดนละ โอเคครับผมแต่เราลืมซ่อมเรืออ่ะเปล่า ขออนุญาตซ่อมเรือก่อนนะ อู่ซ่อมเรือ โอเค เรือผมได้รั่วนะแค่เครื่องยนต์พังอ่ะคุณน่ะ พูดมั่วแล้วล่ะ โอเคแล้วก็ของนี้ไว้ตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวมันจะลกน่ะ เราติดไฟหน้าเพิ่มได้ไหมอ่ะ หรือได้ไฟหน้าเพิ่มอ่ะโอ้ my god ไฟหน้าแพงจังวะเนี่ย แต่มันเปิดไฟได้ไกลนะฮะ โอ้คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่า แต่มันตั้ง300กว่าเราจะหาเงินได้อีกทีมันก็นานอยู่นะ200กันเหรอ ต่างกันแค่นิดเดียวเนาะนิดเดียวเนาะไม่น่าเป็นอะไรเนาะ โอเคครับ เราจัดไฟหน้าที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม บอกเลยบึ้มบึ้ม แต่เราเหลือเงินเท่าไหร่200เราต้องหาเงินอีก300ครับ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วนะฉันหาเงินเก่งอยู่แล้วอ่ะปิดไฟก่อนครับเดี๋ยวตอนกลางคืนไม่มีไฟเปิด แล้วก็กดอันนี้ทิ้งไว้ด้วย ลุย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  ลุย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  กอบกู้กอบกู้ โอเคตอนนั้นมีผ้านะแต่เราต้องการไม้ไม่ใช่เหรอ เราหาไม้อย่างเดียวก่อนน่าจะดีกว่านะครับ ได้อุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวค่อยหาปลาทีหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ขาด ไม้นะฮะ แถวนี้ไม่มีไม้นะฮะหรือมีเว้ยตรงข้างนู้นไม้ใช่ปะสวยครับ โอเคเราเจอไม้แล้วนะฮะแล้วก็กดอันนี้ค้างไว้ด้วยทำไมเปลี่ยน skill บ่อยจังวะเนี่ย โอเคไม้ต้องการอีก3นะครับ ผมจำไม่ผิด ระดับผมไม่มีวัน จำผิดอยู่แล้วไอ้เชี่ยไอ้ลิ้น เกือบแล้ว โอเค ขอสัก3อันได้ปะครับ3อันได้ปะ สวยอิ่มๆเลยเนี่ย ที่เหลือก็ตกปลาครับ ชิวๆ หาเงิน300แล้วก็อัปเกรดเรือ EP นี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเอ่ยหรือมีวะเนี่ย เศษเหล็กเรามีเยอะแล้วครับเราไม่ตกดีกว่าไม้ครบแล้วนะ เหลือแค่อัปเกรดเรือ โอเค เรียบร้อย เรามาเรียงอย่างนี้ครับ โอ้ยเรานี่มัน นักจัดของนี่ว่า ว้าว ในพื้นที่แบบคุ้มสุดๆไปเลยอะ ได้เวลาหาเงิน300นะฮะเปิดไฟหน้าแป๊บ ไฟหน้าซื้อมาใหม่แล้วต้องเปิดดีครับ โอ้ my god สว่างอะไรเช่นนี้ มันก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้นนี่ว่า หาปลาในอ่าว ปลาอะไร ปลาตัวนี้น่าจะได้ราคาดีนะครับ โอเค ปัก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 ไม่น่าจะราคาดีนะฮะ2ช่องเอง ถ้าปลา2ช่องนี้ค่อนข้างจะ ถูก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 เอากดผิด ปลาราคาถูกถูกนะครับ ว่าเราไม่ได้ใช้อวนเลยเดี๋ยว ตกตรงนี้เสร็จก็ ขออนุญาตเปิดอวนทิ้งไว้นะฮะ ไม่ใช่เปิด CR เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่นเลยครับ ผมจะ ใช้อวนทิ้งไว้น่ะโอเค เอ๊ะทำไมผมหลอนๆนะทำไมมีลูกกระตา เอ๊ะ เหมือน นับวันมันยิ่งหลอนปะ ขอนอนดีกว่าเนาะ หรือไม่นอนดีวะเนี่ยนอนนอนครับนอนนอน เอ๊ะปกติถ้าตอนกลางคืนมันยังไม่มีแบบลูกตา อย่างนั้นนะ แต่ทำไมมันเริ่มมีลูกตาหลอนๆน่ะ ผมแล้วอะไรวะ ผมได้ อะไรวะน่ะ โอ้วานเพชฌฆาต กูเชื่อแล้ว ฉลามวานไม่ใช่เหรอใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ยหรือผมจำผิดวะเนี่ย จำผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะขายปลาโอเค เกือบลืมแล้วว่ามาทำอะไร โอเคครับขาดเงินอีก200อวนเรา ไม่กดอวน ยกหรือปล่อย อ้าววะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อเราไม่ได้ติดตั้งอวนฮะเลยใช้ไม่ได้ก็ลืมไปนี่หว่า เราถอดไปใน EP ที่แล้วนะฮะ ปลาแดง สเตอร์เจียน โอ้ ฉลามคีบด่าง ซาบะ งั้นวันนี้เราไปด้านหลังเกาะนะครับ โอเค ไปด้านหลังเกาะกันผมยังไม่รู้เลยว่าแถวๆนั้นมีปลาอะไรให้ตกบ้างนะ เหมือนที่เมืองนี้จะมีปลาให้ตกอีกเยอะเลยนะดูจาก สารานุกรมนะ เหลือตัวไหนบ้างวะเนี่ย เหลือตัวนี้ครับ ปลากระเบนน่าจะเป็นตอนกลางคืนครับ น่าจะหายากเลยนะช่วงนี้ผมหลอนๆอยู่ด้วยแล้วก็ปูยังไม่ได้วางเลยกง โอ้ปู โอ้อ๋อตอนนี้ใช้อวนนี่ว่า แป๊บนอกนั้นเป็นปลากายพันธุ์ นี่ไม่ใช่แล้วนี่คนละเมืองแล้ว โอเค อวนกรงดักปู กรงดักปูมี2ตัวครับ โอเคเราต้องไปซื้อกรงดักปูสินะ ไว้วันพรุ่งนี้หรือตอนนี้ตอนนี้เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยลัดตรงนี้ทะลุออกไปด้านหลังก็ได้ครับ เราระเบิดทางทิ้งไว้แล้วละ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทางหนีทีไล่ โอเค ไม่ไหนวันนี้ ปกติมันขายอยู่ที่ไหนนะตลาดปลา ซื้อโอ้โห แป๊บนะผมมีเก็บไว้ในโกดังปะเนี่ย สวยยังมีเหลืออยู่นะโอ้โหนึกว่าจะไม่มีแล้ว ซื้อตั้งแพงกดอาซ่อมมาดีครับ แล้วก็จะทิ้งกรงปูไว้แถวนี้แหละครับ กรงปูกรงปูกรงปู กรงปูไว้ตรงนี้แล้วกันข้างเรือนี่แหละครับ โอเค แล้วเราก็เข้ารูมหัศจรรย์ไปเลย ลูกไปด้านหลังอ้าวแล้วก็ไปดูว่าปลาด้านหลังนั่นมีอะไรให้ตกบ้างนะฮะ โอเค ลูกไปเลย หนทางสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ตั้งแต่เจาะรูมานี่ก็เดินทางสะดวกสบายนะ ยังไม่เจอไอ้ปลาไหลประหลาดนั้นเลยนะ ผมไม่อยากพูดถึงมันนักหรอกนะ เดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกนะมันเป็นลางนะถ้าเราพูดถึงมันบ่อยๆแต่ก็ไม่น่าจะโผล่มาปะเฮ้ยตรงนู้นเราต้องมีระเบิดปะ เราไม่มีนะฮะ ไว้คราวหน้าค่อยมาระเบิดเลยนะ งั้นตรงนี้ก็อ้อมโอเค อ๋องั้นผมว่างั้นผมว่าแล้วผมว่าแถวนี้น่าจะมีแบบปลากลายพันธุ์เฉยเลยตัวอะไรวะน่ะ ว่าจะแบบอะไรวะ จะตกปลาตอนกลางคืนแถวในใต้น้ำตกนั้นนะครับ ผมว่ามันต้องมีปลาตอนกลางคืนที่เรายังไม่ได้เนี่ย อะไรวะเนี่ย อ๋อปลานี้เราเคยได้แล้วนี่หว่า ใช่เลย อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะอย่าบอกว่าคืออ้าวชิ้นส่วนอัปเกรด ใช่ไหมคุณคือชิ้นส่วนอัปเกรดใช่ไหม ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่เลยครับ โอเคถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ คืนอยู่ต่อไปผมได้ซีแงแกแน่นอน โอ้โอ โอ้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  สวนกระแส กินปลาติดแฮหรือเปล่า เริ่มทะลุทะลวงเข้ารู รูไหนวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนผมจะเข้าผิดรูนะฮะ แต่ผม เริ่มล่วงมาแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย ผมอยู่ที่ไหนอะ เอาเฮ้ย โอ้โหเรือชนอีก ขออนุญาต ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนขออนุญาตใช้ วิชาลับ โอ้โห achievement เด้งพร้อม โอเคครับเราใช้วิชาลับแล้วกลับมาที่นี่แล้วนะถึงแม้ผมไม่อยากใช้เท่าไหร่ก็ ต้องใช้นะเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนด้วยไฟก็ดับ นอนก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตแวะตกปลาที่อ้าวชิบหายละ พูดปั๊บว้าวปุ๊บเฮ้ยว้าวสองรอบมันน่าจะดีละมั้งว้าวตรงที่เดิมเนี่ย โอ้ my god ปลากระ หาปลากระทงล่ม what ปลากระทงจ้องนะฮะ ทำไมมันต้องล้มวะนะ ไม่เข้าใจ แต่ที่แน่ๆด้านหน้าเรามีปลากายพันธุ์นะฮะโชคดีอะไรเช่นนี้ ขออนุญาตตกเลยนะไม่มีจุดอื่นแล้วนะ ไม่น่ามีนะ โอเค ปุ๊บเราจะไม่พลาดเราจะเทคเดียวไม่ได้นี่หว่า ขออีก นิด นิดโอ้โหไม่ทันพูดคำว่าเดียวเลย ทำไม มัน ตกเร็วขนาดนี้เชียพูดไม่ทันจบตกเสร็จตลอด เอาเฮ้ยว้าวเชียเอ้ยเมาดูเวลาเอาเฮ้ย เมาสองรอบล้างไม่ดีเอ้ยสามรอบไม่ดีแล้วนะเฮ้ย เอ้าหมดแล้วแต่เอาปลาไก่พันธุ์มันหายไปแล้วครับอะไรอะเสียงอะไรอะ ไม่รู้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  เกือบละกู โอเคครับตอนกลางคืนแถวแถวทะเลน่ากลัวนะ อุ้ย200 100 200เฉียดวะ120โอ้ my god เงินมี500นะครับเราอัปเกรดเรือได้แล้วแต่คงต้องเป็นวันนี้แหละครับ อัปเกรดเลย โอเคไม้4น็อต2นะฮะไม้4น็อต2ไม่ใช่กดผิดที่ครับ ไม้4เราต้องบริหารของในตัวนะ ไม้4ไม้4แล้วน็อต2น็อตเอามาได้อันเดียวอยู่ เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เราใส่ได้ทีละอัน ได้ไหมอะ ไม้4โอเคไม้4นะ น็อต1แล้วเราก็เอาไปเชี่ยหรอวะไปเอา ผ้ามาอีกหนึ่งแล้วก็เหล็กก้า แล้วก็น็อตอีกหนึ่ง โอ้อะไรอุ้ยหลอนว่ะ น็อตอีกหนึ่งผ้าหนึ่ง แล้วอันนี้อีกหนึ่งครบแล้วครับ โอเคเรือลำบิ๊กบึ้มของเรา ไม่ใช่ลำบิ๊กบึ้มสิอะไรวะลิ้นเฮ้ย ทำงาน โอเคอัปเกรดเลยครับ เอาว่าเรือระดับ เอาว่าเฮ้ยเรือระดับ2นะฮะ เรือเราพื้นที่เพิ่มอุบ้า ว่างขึ้นมา โอ้นิดนึงนะฮะ เราซื้อเครื่องยนต์ใหม่ได้เลยไหมอะ ตอนที่ซื้อเครื่องยนต์ตังมี22นะเฮียเอ้ยแต่ตังไหนซื้อเครื่องยนต์วะเนี่ย โอเคขอดูเครื่องยนต์หน่อยฮะมีเครื่องยนต์อะไรแรงๆไหมโอ้โหมีเหมือนเดิม90งั้นก็หาปลาอีกสักนิดก็ซื้อเครื่องยนต์เสร็จก็น่าจะปิดคลิปแล้วครับ ชิวๆ ชิวๆขอดูปูหน่อยนะ โอ้แม่เจ้า เก็บ ไว้ ในเรือฉัน อ้าวโยนอีกทีโอเค ปูที่เราเก็บมา โอเคว่าอย่างนี้แล้วว่าอย่างนี้ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับอะไรว่าลิ้นเฮ้ย อะไรวะ โอ้ ลิงได้แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยอ่ะลิง พูดไม่ซักเลยอ่ะ พูดผิดด้วยอ่ะประเด็นอ่ะกดผิดด้วยประเด็น พูดผิดไม่พอแต่ กดผิดด้วยนี่สิรับไม่ได้แล้ว รับ ไม่ ทะ โอ้ ไม่ได้นะมีที่พอนะครับ มีที่พออ่ะโอ้ยกดผิด มีที่พออยู่หนึ่งที่ถ้าเราบอกหลีหางดีดีอ้าวเชี่ยเอ้ยทำไมกูกดว้าว9โหวตวะ โอเคหมดแล้วครับ แล้วก็ปลาไปขายแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ ไม่กดผิดกดอันนี้สวย ซื้อเครื่องใหม่ปุ๊บเราก็จะได้ความแรงเพิ่มอีกนิดนึงนะฮะ สวยเอ้ยไม่ใช่กดตรงนี้ เฮ้ย โอเคขายปลานะฮะแล้วเราก็ซื้อเครื่องใหม่ โอเคอู้200เลย โอ้ยตังอย่างเยอะ ติดเครื่องใหม่เลย เฮ้ย แรงๆแล้วครับ อ๋อเราซื้อเหล็กโห เหล็กกล้าไร้สนิมแพงซะด้วย โอเคครับ เหมือน EP นี้จะไม่มีอะไรแล้วนะมาฟาร์มของแล้วก็อัปเกรดเรือเฉยๆครับ แล้วก็โอ้ โหสงสัยต้องเป็น EP อื่นนะฮะ EP หน้าได้เป็น ดำเนินเนื้อเรื่อง quest นะครับ EP นี้มาฟาร์มเฉยๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ